สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอรับสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีกิจกรรมใหม่ๆอีกแล้ว วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 สิงหานี้เท่านั้นก็เป็น skin ลุ้นรับสกินนะคะ Mythical กับ Miracle ได้ทันที แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่า กิจกรรมเนี่ยจะเล่นยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็ช่วยกันกด แชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ เป็นสกินใหม่ตัว Skud มานะคะ เล่นครบ1รอบรับเลยสกินใหม่นะคะ กดที่เข้าไปเขาไม่ได้บอกชื่อกิจกรรมด้วยนะคะว่า กิจกรรมชื่ออะไรอ่ะอ๋อกิจกรรมชื่อว่ากระดานแห่งโชคชะตานะคะ เลือกของรางวัลที่ต้องการนะคะ แล้วก็จะมีเติมคูปองเพื่อรับตั๋วรางวัลและอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมคูปองใหม่ได้ในวันถัดไปนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มกดเล่น ใช้ตั๋วเพื่อสุ่มไปยังช่องต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบ อ๋อถ้าเล่นครบ1รอบก็ได้รับสกินทันที แล้วก็ของรางวัลก็จะอยู่ใน กล่องจดหมายนะคะ แล้วก็ กติกานะคะ ทุกคนรางวัลแต่ละรอบก็จะมีตาลเชิญ มีแพ็คอีโมจิหรือว่า มี epic บัตรลดราคาสกิน มีสกินระดับ legend นะคะ มีโอ Miracle อะไรด้วย ต้องแบบเหมือนต้องเดินหลายรอบหน่อยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มาทำการเลือกรางวัลกันนะคะ เราก็ต้องเลือกตัวเราชอบไวโอเลตนะ เลือกไวโอเลตมานะคะ กับ อันนี้อีก3รางวัลเราก็จะเลือกเป็นทูเลนลิโป้แล้วก็ตัวอะไรดีลาวิว อุ้ยทุกคนมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย กดยืนยันไปนะคะ กดยืนยันไป แนะนำ FC Golden เติมเกมนะคะ มีกิจกรรมมาแจกอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกิจกรรมนะคะ สามารถติดตามเล่นกิจกรรมได้ที่หน้าแฟนเพจ Golden เติมเกมนะคะ หรือลิงก์ที่ใต้ description นี้ได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอดและใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บนะคะ ใครอยากมี ID เทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 50 บาทนะคะ เราขอแนะนำแฟนเพจแอดมินต้น TP7 นะคะ เพจที่รับซื้อขายรหัสเกม ROV นะคะ ที่ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะ ทางช่องเรารับประกันความปลอดภัยได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ ID นะคะ ทักไปที่ทางเพจได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ให้นะคะ ปึ๊บ อ๋อ แต่ละรอบก็จะได้ แบบนี้ อ๋อ ให้เรานะคะทำการ เติมคูปองเพื่อรับรางวัลก็เป็นเรารับเรียงเนี่ย ตอนนี้นะคะเรามีอยู่0ตั๋ว รับรางวัล คุณเติมครบ limited แล้ว รับรางวัล กดคลิกรับรางวัลไปก่อนนะคะ รับรางวัลอันที่2นะปึ๊บ เพราะว่าวันนี้เราเติมสุ่มอันนี้ไงทุกคน สุ่มอะไรนะ สุ่มเขาเรียกว่าสุ่มอะไรอะสุ่มสกินไปเยอะมากนะคะสุ่มเติมไปนะคะกดแล้วรางวัลปุ๊บเราอยากรู้อะว่า แต่ละอะไรนะ แต่ละรางวัลอะเขาต้องให้เติมกี่บาทอะเขามีเลขบอกไหมอะ มีประมาณ500เดี๋ยวนะ เราไม่เห็นประมาณ เหมือนแบบให้เติมทุกวันนะคะแบบค่อยๆเติมไปแล้วก็เล่นแบบนี้นะ ตั๋วก็จะมี14ใบนะคะตอนนี้ มานะคะลองกดไปเล่นให้มันแบบครบสักรอบหนึ่งได้2คะแนน เราควรดีใจไปเนี่ย ไปเหมือนเกมอาริดาทุกคน เราจะได้อะไรนะ โอ้ให้มันภาวนานะคะให้มันตกตรงที่ช่องอันนี้ ช่องที่สกินไง แต่เราก็ยังเหลือๆนะคะได้อีก3คะแนน เราควรดีใจไหมเนี่ยทุกคน เราควรดีใจไหมเนี่ยมา ชีวิตขับเคลื่อนด้วยคูปองนะคะ เฮ้ยทุกคนมันออกยากจังดูเปอร์เซ็นต์ที่ออกไหม เปอร์เซ็นต์นะคะโอ้โหดูดิ โอ้ my god 1แต้มนะคะ 7.1 2แต้ม 7.1 เหมือนกันนะคะ3แต้ม 14.3 4แต้มนะคะ 28.6 5แต้ม 21.4 นะคะ6แต้ม 14.3 เราก็ อะไรก็ได้นะคะขอแค่ให้มันได้สกินอยู่ที่ดวงหรือเปล่าเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเรากำลังดีใจ ว่าจะได้ไวโอเลต1แต้มเราคิดว่าไม่ออกหรอก6แต้ม เลยเบอร์1 2 3 4 5อ้าวไหน6อ่ะ อ้าว1 1แต้ม3แต้มอีกละ1 2 3ตอนนี้นะคะเล่นครบ1รอบกันไปที่เรียบร้อยแล้วก็ได้รับสกิน สกัดกันแล้วนะคะปึ๊บ กดทีเข้าไป แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะอย่างคนไร้จุดหมาย อย่างคนไร้จุดหมายนะคะ2แต้ม <laughs> เหมือนมันแกล้งกันอะ2อีกแล้ว3ไหม ตอนนี้นะคะของเราก็จะหมดละเนี่ย โอ้ my god นะคะ1 2 3 4เขาทำทำไมอะ เขาทำทำไมอะทุกคน2แต้ม หมดแล้วนะคะ3แต้มเขาทำทำไมอะ เขาทำทำไมอะทุกคน เขาทำทำไมนะคะแต่ก็ คุ้มอยู่นะถ้าแบบแค่เติมเงินแล้วก็เล่นประมาณนี้นะคะก็จะเป็นง่ายๆมาเดินให้ดูก็คือว่า อยากได้สกินอะคิดว่ามันจะออกง่ายไงแต่คุณแบบโอ้ย แต่แบบแต่แต้มอะมันก็เปอร์เซ็นต์มันก็ออกน้อยนะคะเนี่ย เจ็บมากค่ะ <laughs> เจ็บมาก รับตั๋วรางวัลอื่นๆในที่นี้ก็ มาเติม ถ้าสมมติว่าเราอันนี้ก็1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวก็คูณๆกันไปนะคะ แล้วได้ ฮะ ได้คูปองคืนด้วยนะ เฮ้ย ดีนะเนี่ยทุกคน ได้คูปองคืนแบบ เฮ้ย มันดีมาก เมื่อกี้แบบๆนะคะ เรามีอยู่700กว่าคูปอง เรามากดคลิกเข้ามาตรงนี้ กดเข้าไป กดรับทั้งหมดนะคะ มาแล้วนะคะ สกินใหม่ Skud แล้วก็คัมภีร์ทั่วไป เพชร รูน ได้15คูปองนะคะ ต่อไปตาลเชิญเลื่อนขั้น กดเปิดไป ขอเลือกเป็น บัตเตอร์ฟลายนะคะ มา อุ้ยได้50แต้ม อุ้ยได้คูปองมาอีก ได้มาแล้วนะคะ 30 ปึ๊บ ได้อีก10คูปอง โอ้ my god 30แต้มมานะคะทุกคน มา อีก20แต้มนะคะ กดเปิดไป ปึ๊บ อุ้ยได้คูปองคืนเยอะมากค่ะ เกือบประมาณ เกือบ50คูปองกันเลย ได้คืนประมาณ50คูปองเลยนะคะนี่ แล้วก็ ขอดูวอลล่าพาร์ทก่อนนะ ว่าเราจะได้สกินอะไรบ้าง โอ้โห ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ถือว่าสติหลุดกันนะคะ เพราะว่านึกว่ามันจะออกง่าย เดี๋ยวเราขอดูตัว Skud นะ เฮ้ย ตัว Skud อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ต้อง เป็นสกินระดับ limited นะคะ ทำการโหลดโมเดลไปก่อน เดี๋ยวเราคิดว่าวันอื่นๆก็น่าจะเติมแล้วก็แบบเดินกระดานนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบ เขาอยากให้เราเติมไว้อะเพื่อให้มัน ได้นะทุกคน ให้มันได้อะไรล่ะ พูดว่าไงดี ให้มันแบบเติมเกมอะกระตุ้นประมาณนี้นะคะ เราคิดว่า น่าจะโหดพอตัวนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หรือว่าใคร ไปเล่นแล้วได้กี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ กิจกรรมก็เล่นง่ายๆนะคะ แค่เติมคูปองรับตั๋วแล้วก็เดินกระดานนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ